จับตาด่วนร่างกฎหมายที่จะมีผลกระทบถึงผู้ถือวีซ่า J1 สวัสดีค่ะ ดิฉันแทมมี่ สุมนทาเป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ ในคลิปนี้นั้นเราจะพูดถึงร่างกฎหมายที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นกฎหมายจริงๆ และจะมีผลกระทบถึงผู้ที่ถือวีซ่า J1 ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน Au Pair Nanny Scholar คุณหมอ หรือนักวิจัย หรือแม้กระทั่งอาจารย์ค่ะ ไปฟังรายละเอียดในเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ เมื่อวันที่ 4 กันยายน ปี 2025 ที่ผ่านมานี้ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่าในเร็วๆนี้จะมีการเสนอร่างกฎใหม่ที่เกี่ยวกับการติดตามสถานะของผู้เข้าร่วมโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนของสหรัฐอเมริกาผ่านระบบ SEVIS ค่ะ หน้านี้คือหน้าประกาศที่ลงประกาศสู่สาธารณะ โดยจะมีการแก้ไข 2 ประเด็นใหญ่ๆ 1. ยกเลิกข้อบังคับเก่า 2 ฉบับ คือ 1. กฎเรื่องการต่ออายุนักเรียนแลกเปลี่ยน extension of program นึกออกไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยนักเรียนแลกเปลี่ยนมาปีหนึ่ง แล้วปรากฏว่ามันหมดอายุแค่ปีเดียว แล้วนักเรียน J1 ก็ไปติดต่อโปรแกรมสปอนเซอร์บอกโปรแกรมสปอนหนูอยากอยู่ต่ออีกปีนึงอะหรือไปบอกโปรแกรมสปอนบอกว่าโปรแกรมสปอน host อยากจ้างหนูอีกปีนึง นั่นคือการ extend ไปอีก 1 ปี จะมีการยกเลิกเรื่องนี้ค่ะ ยกเลิกเรื่องการต่ออายุของนักเรียนแลกเปลี่ยนคือ extension of program จะไม่ให้ต่อแล้ว หยุดเมื่อไหร่คือหยุดเมื่อนั้น และกฎที่ 2 ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือมีกฎเรื่องการรื้อฟื้นสถานะในบันทึก SEVIS ของนักเรียนแลกเปลี่ยน คือคำว่ารื้อฟื้นสถานะเนี่ยก็คือการ reinstatement กลับไปสู่สถานะที่ถูกต้องตามกฎหมาย reinstatement นั้นใช้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามีการ fall out of status หรือว่าเกิดสถานะหลุดขึ้นมานะคะ แล้วเป็นการหลุดที่ไม่ใช่ความผิดของนักเรียน อาจจะเป็นความผิดทางด้านเทคนิคหรือความผิดที่เกิดขึ้นที่ไม่ใช่ความผิด beyond your control นะคะ เป็นความผิดที่นอกเหนือการควบคุมของตัวนักเรียนเอง ก็อาจจะสมัครขอเข้าไปเพื่อขอแก้ไขสถานะให้ reinstate กลับมาสู่สถานะที่ถูกต้องได้นะคะ ข้อที่ 2 ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับนักเรียน J1 หรือผู้ถือวีซ่า J1 ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงด้านผู้สนับสนุน หรือผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ ให้สามารถอัปเดตบันทึกในระบบ SEVIS ได้ โดยที่จำกัดเฉพาะกรณีเหล่านี้ เช่นนะคะ 1. อัปเดตการขยายเวลาภายในระยะเวลาสูงสุดที่อนุญาตสำหรับแต่ละประเภท ก็คือถ้าจะมีการขยายระยะเวลาไม่ใช่การต่ออายุครบอีก 1 ปีไปเลย แต่อาจจะเป็นการขยายระยะเวลาได้ 2. มีการแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กน้อยหรือข้อผิดพลาดทางเทคนิค 3 ก็คือมีการยื่นคำร้องต่อกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเพื่อขอต่ออายุหรือขอให้กลับสถานะเดิม reinstatement นั่นเอง เพื่อให้มีสถานะที่ถูกต้อง สรุป ร่างกฎหมายฉบับนี้ 1. มีแนวโน้มที่จะผ่านอย่างมากนะคะ 2. กระทบกับผู้ที่จะถือวีซ่า J1 3. ต้องการทำให้การต่ออายุหรือการขยายอายุหรือการขอกลับสถานะเดิม extension และ reinstatement ของสถานะ J1 นั้นมีความชัดเจนมากขึ้น และตรงกับกฎและระบบที่ใช้อยู่จริง ถ้าต่อไม่ได้ก็คือต่อไม่ได้ ไม่มีการเขียนอีก ในตอนนี้นะคะ ข้อเสนอร่างกฎหมายนี้นั้นยังไม่มีรายละเอียดออกมาอย่างชัดเจน แต่คาดว่าเมื่อประกาศใช้ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ กระทรวงการต่างประเทศหรือ Department of State ยังได้ออกร่างกฎหมายเฉพาะสำหรับ Au Pair ด้วย ในเรื่องของ Au Pair นั้นเนี่ยนะคะ จะมีการแก้ไขอย่างชัดเจนเลยก็คือชั่วโมงการทำงานในการดูแลเด็ก จะต้อง fix เอาไว้ว่ากี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง คือที่ผ่านมาณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะ flexible ตกลงกันได้เอาอย่างงดเอาอย่างนี้ แต่กฎหมายที่คาดว่าจะออกมานั้นเนี่ยจะมีการ fix ชั่วโมงการทำงานของพี่เลี้ยงที่มาดูแลเด็ก มีการ fix ค่าจ้างนะคะ มีกฎในเรื่องของค่าจ้าง ว่าค่าจ้างการทำงานในฐานะ Au Pair จะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มีการกำหนดเรื่องข้อตกลงระหว่าง host กับ nanny หรือ Au Pair นั้นด้วย ว่าจะกำหนดอะไรกันได้บ้าง มีการคุ้มครองสิทธิของเด็กที่มาแลกเปลี่ยนมากขึ้น มีการเพิ่มตัวเลือกด้านการศึกษาด้วยนะคะ แต่ณตอนนี้นั้นอย่างที่บอกนะคะ ยังไม่มีรายละเอียดที่เป็นยิบย่อยออกมาให้เราได้นั่งอ่านกันว่ามันมีอะไรบ้าง ร่างกฎหมายใหม่นี้ออกมา สอดคล้องกับร่างข้อเสนอของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิหรือ DHS ที่เสนอให้มีการเปลี่ยนกฎการอนุญาตให้อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้อย่างจำกัดเวลาของผู้ที่ถือวีซ่า F วีซ่า J วีซ่า I นะคะ F1 ก็คือนักเรียน J1 ก็คือนักเรียนแลกเปลี่ยน I ก็คือผู้แทนสื่อมวลชนต่างประเทศ ได้มีการเสนอให้เปลี่ยนจาก DS หรือ Duration of Status ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยืดได้ไปเรื่อยๆ ตามโปรแกรมที่เรียนหรือโปรแกรมที่เข้าทำงาน ตอนนี้ให้ fix แล้วว่าจะหมดอายุเมื่อใด เมื่อมีข้อเสนอนี้เกิดขึ้น ข้อเสนอนี้จึงถูกเสนอตามมาจากกระทรวงการต่างประเทศให้2กระทรวงนั้นตรงกันและใช้ด้วยกันได้ เรื่องนี้นะคะทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่ารัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกาของท่านทรัมป์ในยุคนี้นั้นเนี่ยกำลังเข้มงวดอย่างมากกับการบริหารจัดการสถานะของผู้ถือวีซ่านักเรียน ผู้ถือวีซ่านักเรียนแลกเปลี่ยน และก็ผู้ถือวีซ่าผู้แทนสื่อมวลชน ใครที่กำลังวางแผนจะมาเรียน มาศึกษา มาฝึกงาน มาทำงาน มาเป็น Au Pair มาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก มาเป็น nanny หรือจะมาเข้าร่วมโครงการภายใต้โครงการที่ได้รับวีซ่า J1 ในอนาคตก็ต้องติดตามข่าวสารเรื่องนี้กันให้อย่างละเอียดนะคะ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ ช่องทางการติดตามข่าวทางด้านกฎหมาย Immigration หรือกฎหมายคนเข้าเมือง จากสำนักงานของเรานั้นยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram X และ TikTok ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ